กูว่าแชมป์ตอนป.2 นะเหรียญ
ไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นนะ สวัสดีครับคิว
ครับผม
ไอ้ป้องมันเพื่อนรัก ไม่เคยหรอกอีกด้านข้างๆไม่เคยหรอกขาดกันบ้างสิทำฟังอย่างนี้
พิมพ์ฟันพิมพ์ฟัน
พิมพ์ฟันนะก่อนไอ้นี่
ลองดูอย่างเงี้ย
ถ้าส่งให้ดิวเนี่ย
ลองเนี่ย
ถ้าอูส่งให้ดิวเดี๋ยวมันเล่นนะเว้ย
มันเล่นด้วยมันเอาเลย
มันเอาอยู่แล้ว
เห็นไหม
มันต้องสังขารเนี่ยมันเอาอยู่แล้ว นี่คือฟันของดิวนะครับผม
นี่ทำอะไร
เอาไปเลย
โอเคนี่คือรายการโอฮาน่าบ้าพลัง นะครับผมเราจะพูดกันทุกคลิปนะที่เรามานั่งนี้ก็คือข้างนอกฝนตกหน้าฝนไม่ทำอะไรไม่ได้หน้าหนาวหน้าร้อนค่อยว่ากันหน้าฝนทำงานยากจริงๆก็เลยต้องมาถ่ายในออฟฟิศนะครับ
หน้าฝนนี่มีสิวไหม
ก็ต้องถ่ายอีฝนต้องใช้ครีมอะไร ถ้าใช้ครีมไม่ดีแพ้อะไรก็อีฝนสิวขึ้นให้มึงอ่ะ
แล้วถ้าแพ้ทำไงให้ชนะ
ก็ต้องสู้ ลุกขึ้นสู้
แต่ถ้าเมื่อยแล้วไม่อยากลุกทำไง
ก็ซื้อเก้าอี้นวดสิ
อ๋อเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่
120,000
วิ่งแพงวะ
แล้วมันมาที่
เพราะอีฝนคนเดียวแท้เลย
วันนี้ตามชื่อที่ผมปั้นดินน้ำมันตามโจทย์ที่ได้มากติกาคือทีมงานจะมีโจทย์มาให้เป็นทรงอะไรก็ได้แล้วแต่วงกลมสี่เหลี่ยมให้เราปั้นตามสมมติว่าวงกลม10 วงพอบอกเริ่มปุ๊บปั้นให้10 วง7 คนช่วยกันใครเสร็จก่อน
อะไรนี่เอาไว้ทำอะไรเนี่ย
อีไม่ถึงเลย ดูหนังโป๊ชอบครับกอย เอาไหนแล้วได้
พระราม 6
อย่าเอาเล่นเยอะเกินเล่นเยอะเกิน
มาถี่เกินด้วย
บางทีเกินศึกษา
พูด
เอ้า
ได้โจทย์มาแล้วแข่งกันทำใครทำเสร็จก่อนทุบนะครับผมพอปิ๊งปุ๊บทุกคนหยุดก็มาดูว่าไอ้คนที่ได้คนแรกเนี่ย challenge ดูว่ามึงทำเหมือนจริงเปล่าถ้าเกิดโหวตกันแล้วไม่เหมือนตกรอบเลยแต่ถ้าโอเคเหมือนเอาเลย7 คะแนน
โอ้ย ได้เยอะเนี่ย
ไม่ได้ตั้ง7อ่ะ
เพราะว่าเราดู7 คนถ้าสมมติโหวตกันแล้วว่าไม่ผ่านหักไปคนต่อไปที่ทำเสร็จแล้วเรากดจะเหลือ6 คะแนน คะแนนจะหายไปเรื่อยจนถึงคนสุดท้ายนะครับผม
ต้องแจ้งความไหมคะแนนหาย
มันตลกเกินไป ไม่แล้วขับไม่ทันนะ
ตลกเกินแต่แสดงว่าตลก11 เต็ม 10
ไอ้ชิบหาย
เกินไง
3 นาที 8 มุกไอ้ยี่ ใจเย็นๆเฮ้ยเล่นกันประมาณ 4-5 เกมดูความยาวก่อนนะครับผมสุดท้ายที่ได้คะแนนน้อยโดนลงโทษบอกเลยว่าลงโทษครั้งนี้น้ำตาไหลแน่นอน
เฮ้ย จะบอกนะว่าต่อยเบ้าตากันให้แตก ปัดสับประหลาดไปเรื่อยเนี่ย
โชว์
สับประหลาด
เดี๋ยวคอมเมนต์มันสวยมากค่ะ
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน
ได้ไม่เป็นไรนี่กูทำให้มันนิ่มอยู่แล้ว ดีๆให้มันนิ่มกว่าเดิม
ไอ้ดิวไอ้กูเจ็บเนี่ย
โดนอีกแล้ว
พร้อมนะครับโจทย์แรกมา
โอเคฮะให้เป็นทรงกระบอกนะฮะ3 รูปถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
เลยว่ากูว่าแชมป์ตอนป.2 นั่นเหรียญ
ไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นนะ อ่ะทุกคนโหวตผมว่าผมรอดไม่รอดเช็คก่อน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 
ต้องการความเป๊ะแค่ไหนอ่ะ
อย่างนั้นนะ มึงลองมือมาดิแล้วเอามือมาโอ้โหเหี้ยปั้นนิ้วตัวเองวะเนี่ย
ไม่ใช่โจทย์ตัดโอ้โหแล้วดูสบอลดิอันนี้ปั้นไข่เลย ถ้าใครว่าผมผ่านกับโจทย์ตรงกระบอกนี้ยกมือค้างไว้ครับ
ยกมือได้เลย
ถ้าเกินครึ่งแสดงว่าผ่านนะครับ
ใช่พี่อาร์มได้7 คะแนน
เย้ขอบคุณขอบคุณ
ก็ได้7 คะแนนไปเลยนะ
ขอบคุณ ใช่แล้วก็ไม่โดนปิดตาด้วยก็นั่งในนั่งดูเพื่อน
อ๋อ
โยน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 วาง
กลัวไม่ผ่าน
เหลี่ยมนะ
อะไรอ่ะแบตโกโปรเหรอ
เหลี่ยมเลยอ่ะ ไม่ผ่านครับไม่ผ่านครับ
ไม่ผ่านนะไม่ผ่านอันนี้อูไม่ได้คะแนนด้วยแล้วปิดตาด้วยปิดตาด้วยห้ามดูเพื่อนเล่นเลย
โอ้ยโอ้ยโดนโทษจัดอ่ะ
ไม่ถ้าเกิดที่ไปทำหายก็จะได้นี่กันหรอก
อ่ะตาฉันนี่
ยาวไปครับไม่เอาไม่เอา
ยาวไปยาวไป
นี่มันเป็นท่อแล้วไม่ใช่กระบอก
อ่ะกูให้นะกูให้นะ
ก็มันเป็นกระบอกจริงๆนะ
อย่างไอ้อาร์มมันยังแบบ make sense ไอ้นั่นมันยาวไปไม่ใช่
เอ้ย เออ
แสดงว่ามีใครยกมือนะครับ
ครับ
กูยกคนเดียวดิวแพ้ปิดตา
ไม่ได้ครับไม่กระบอกครับ ไม่กระบอกครับไม่กระบอกครับ
ปิดตา
อคติอยู่เนี่ย ไม่อคติกับเราพี่จริง
ตอนนี้บิ๊กทำเต็มที่นะครับในขณะนะครับ ทำเต็มที่นะฮะ
ๆอยากเห็นเลยว่ะ
อย่า
เอออยากเห็นไอ้บิ๊กอ่ะไอ้เหี้ย
โอเคยศปกป้องนะผมใครว่าปกป้องยกมือขึ้นครับ
ว่านี้ได้
ตามรูปครับตามรูปครับตามรูปครับ
ป้องได้ที่สองปกป้องเหลือ4คะแน
เอ
น
๊
สองนะครับผมตอนนี้ตาบอลนะครับ
อุ้ยเกือบนะเกือบไม่ผ่านนะเกือบไม่ผ่านนะ
โอเคผ่านไม่ผ่าน
ให้
ผ่าน
สบอล3คะแน
เอ
น
๊
บิ๊กไปรูปที่2แล้วเดอะมินที่2เหมือนกัน
อ่า
เดี๋ยวมันสวยเลยแหละ
ผ่านผ่านผ่าน
ได้
เดอะมินสวยครับผมผ่านแต่ได้แค่2คะแน
ผ่านอยู่แล้ว
ช้าไปหน่อยช้าไปหน่อย
น ช้าไปหน่อย
บอกก็มันดีไม่ต้องนั่งปิดตา
ดีดี
ดูดิ แข่งกีฬาไม่ปิดเกมมั้งไอ้โย
บิ๊กกูไม่ยกมือให้ครับ
เอ้า
ขนาดไม่ใช่เลยครับ
มันผ่านแค่สองครับ
ไม่ใช่นะมันแตกต่างกันไปครับ
เอออันนี้งานรีบเกินด้วย
ผ่านแค่สองอัน นี้
บิ๊กไม่ผ่าน0คะแนนโอเคเปิดตานี่แหละมานี้จบเกมได้แล้วเห็นเกมแล้ว
เอาพวกมึงปั้นอะไรกันนะ
เออไม่
โอเค
โคตรฮา
ต้องรู้อ่ะ
มันผ่านกันยังไงวะ
เมื่อ กี้นี่โคตรฮา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกลับไปดูก็ได้ไอ้เหี้ยกลับไปดูในคลิปก็ได้
เดี๋ยวตั้งค่าไว้ให้คนที่แพ้จะให้ล็อก YouTube มันนะไม่ให้ดู
ไม่ได้เห็นดีเลย
ข้อต่อไปคือ ทรงกลม20 ลูก
โอ
อย่าเพิ่งจับครับอย่าเพิ่งจับ
้
ยิบลูกเออ
20 ลูกนะทรงกลมเร็วแล้วก็เหมือนที่สุดได้
ปั้นเป็นบัวลอยเลย
พร้อมนะฮะถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
ไป
กูคิดภาพตอนเช็คไม่ออกเลย20 กว่าลูก
ทำไมอ่ะมันก็กลมๆไปเฉยๆไม่ใช่เหรอเดี๋ยว
มันเยอะไงมันต้องเช็คทุกลูกไงว่าได้หรือไม่ได้
ฮะ แค่ 20 เองอะทำไมไม่นับอ่ะ
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร แม่เช็คหยอดแต่กู
เดี๋ยว
เฮ้ยจะจ่อดูคำพูดเขาดิ เฮ้ยสองมือเลยเหรอ นั่งบี้ไปขี้มูกเลยกูบอกให้
ได้ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเอา
มันติดแต่มันติดการแค่ขี้มูกแล้วว่าปั้นอ่ะ
เออกูเสียแข่งอยู่แล้ว
เฮ้ยทำไมเสียสุดดี เอางี้ดีกว่าใครเคยกินขี้มูกบ้างตั้งแต่เด็กๆ
ไม่เคยครับไม่เคยครับแซ่บเหรอ
กูยอมรับเลย แซ่บดีเค็มๆมันๆเฮ้ยเด็กๆอะชอบตอนเด็กๆอะ
จริงเหรอ
คือชอบเลยเหรอ
เอาไม่ชอบใช้คำว่าชอบเลยเหรอ
จิ้มกินจิ้มกินอย่างเงี้ย
ก็หลงผิดไปช่วงหนึ่งอะ ว่ามันดีอะไอ้เหี้ย
กินตอนแบบเป็นเม็ดๆหรือว่าเป็นเปียก
แห้งชอบขี้มูกแห้ง เฮ้ย
หยุดครับทุกคนหยุดทุกคนวางมือก่อน
20 ลูก
กูว่ายังไงก็ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านว่ะมันไม่กลมยังไงวะ
เนาะ
เนี่ย
อันนี้แหลมด้วยอันนี้แหลมด้วย
เออนี่ก็แหลม
อันนี้นะไหนวะ
ไม่ผ่าน
เอาส่งนะ
ผมเลยครับ
เอออันเนี้ย
อันนี้ได้ อันนี้ถือว่าโอเค
ขอบคุณครับ ด้วยมันดำแบบนี้มันก็เลยสีชมพูไม่ใช่เหรอ
สีดำดิ
โอ้ยอยากรู้ปั้นดำอยู่พี่มีทำอะไรพรุ่งนี้ช้านะรู้ตัวปะ
จริงเหรอ
จริงอาจจะเป็นคนแบบว่า perfect syndrome
ไม่ใช่ รู้ไม่ปกติไงไม่รู้ไอ้ที่
เฮ้ยหัวเราะอะไรรู้เรื่องเขาเหรอไอ้อ้วน
กูได้ยินอยู่ ปิดตาแต่ว่ายังได้ยิน
เสียงก็ยังได้กลิ่น
ปิดเสียง
ใจก็เห็นด้วย
ปิดเสียงก็ยังได้กลิ่นไอ้บ้า
เอาไม่เคยดมเพลงเหรอ อยากอยู่ ดูแลเธอใกล้ๆโอบกอดและอ้าว
ได้คะแนนแล้วร้องเพลงใหญ่ได้อีก
ใจว้าว
สบายใจแล้ว
ได้เลย ชัดเจนนี่แหละรักที่พอเต็มใจ อาที่ไม่ใช่เป็นความรักที่แปลกๆ
ผมก็มองไม่เห็นที่คุณจะทำตอนไหน
เราให้บิ๊กฟัง อ้าวโอ๊ย
หยุดครับทุกคน
นับก่อนมานับหน่อยถึง20เปล่า
หยุดนะ
5 5 5 5 20ครับ
เท่าไหร่นะกองเท่าไหร่นะ
ยืนหน้าไว้ด้วยนะ
กองละ
อยาก
ให้
ให้
อูได้
5 คะแนน
เฮ้ยนี่อะไรนะ 1 2นับ
แม่มึง
9 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20ครบ
อ่า
เฮ้ยไอ้ป้องนั่งข้างๆบิ๊กไอ้บิ๊กนั่งข้างๆมาชวนคุย
แถวละ5แถวละ5
แต่กลมนะกลมเนียนนะ
เข้ากันด้วยเข้ากันด้วย
อ่า
ผ่าน
ครับ
พี่มีนได้3คะแนน อ้าวบิ๊ก
เอ้ยเสร็จแล้ว
เอาจริงด้วยมึงไก่ป้องแม่งไม่ต่างกันเลย
เออว่ามึงไม่ผ่านว่ะ
ไซส์แบบใกล้เคียงกันมากเลยนะ
แต่มันก็ไม่กลม
มันไม่กลมไง
มันไม่ดิกอ่ะ
ผม
เขาไม่เข้าใจศิลปะ
เออ
เอาศิลปะมาอ้างอย่างเงี้ย
เอาไม่ผ่านใช่ไหม
ไม่ผ่าน
ดิวต่อบิ๊ก
เอากูคะแนนสุดท้ายเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
เดี๋ยวดิ
เหลืออีก4 ลูก เฮ้ยปิดตาไปอย่าพูดมากดิปิดปากป่ะตาต่อไป
เอามาล่ะเอามาล่ะ ไม่ได้ตั้งใจหน่อย เฮ้ยไม่กลมไม่ได้นะเว้ย
ดูดิโหดูกิ้งดีดูกิ้งดีไอ้นี่กูสี่เหลี่ยม
นี่ดูนี่
โอ้
ดูนี่
โอ้เรียบร้อย
ไม่ได้ว่านะไม่ได้ว่านะนี่ขนาดดูขนาด
เกินไปอ่ะเกินไป
อันนี้ อันนี้พูดตรงคนดูนะครับไม่ได้ว่านะครับ
ไม่เกี่ยวกับดิวไม่เกี่ยวกับ
อันนี้ให้เห็นเลย
มันเกินไปจริงมันเกินไปจริง
เออพอแล้วอยากเปิดตาแล้ว พูดเก่งนะที่ไหน
ใครไม่ให้ดิวผ่านยกมือ
โอเคพี่ดิวไม่ได้ คะแน
อ่า
น
มีตาไม่ตา
ตาเลยโอเคเปิดตา
โอเคเราไป
เออดีว่ะ
พร้อมนะคะข้อต่อไปคือลูกบาก4ลูก
โอ้ย
อย่าเพิ่งถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
เฮ้ย
เอาทุกคนหยุดครับ ต้องโหวตก่อน
ซ้ายอย่างเดียวเลย
เข้าให้ปัง
อันนี้คือรีบใช่ไหม รีบใช่ป่ะ
เอ้ยกูไม่ผ่านนะ
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
กูไม่ผ่านไม่ผ่านเหมือนกัน
มันคือลูกเต๋าไฮโลเว้ย
ใช่
อย่าไม่ได้คะแนน
ปิดตาแล้วก็ร้องเพลงว่าแต่ก็ยังได้กินด้วย
ปิดตา
พอแล้วพอแล้วกูคิดแล้ว ขอโทษขอโทษกูคิดผิดไป
ปิดตาแต่ยังคงได้กลิ่น
ได้ยิน
ปิดไฟก็เห็นด้วย
ทุกคนหยุดครับทุกคนหยุดพี่เอาแล้ว
ใคร เฮ้ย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 
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยลูกนิ้วไม่ได้เลย
ใครให้พี่วูดดี้ผ่านครับยกมือขึ้น
ชัดเจนนี่แล้วรักที่โทเต็มใจ
โอ้เต็มใจ
ที่ไม่ใช่ให้ความรักที่แปลกๆเฮินเฮินห่างๆอย่าใกล้กันเลยอย่าทิ้งกันเลย
โอ้
ป่วยไหว
ได้แล้วเสร็จแล้ว
หยุดฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ผ่านหรือเปล่าเนี้ย
เราใกล้เคียงอยู่นะอันนี้แปลกๆ
เดี๋ยว ขอส่งเข้าประกวด
อันสุดท้ายอ่ะอันสุดท้าย
ใช่ไหมผ่านแล้วผ่านแล้ว
มันก็ใกล้เคียงอยู่
อันสุดท้ายรีบ
ใกล้เคียงมึงรู้แหละเขาไอ้เหี้ย
อธิบายให้ผมฟังอยู่ครับ
มันก็ใกล้เคียงอยู่มันก็ไม่ได้แบบขนาดนั้น
พอจบนี้ผมขอลิปมันให้สวรรค์ด้วยแล้วกัน
เกี่ยวแต่
สวรรค์ปากแตก
เห็นไปหมดเลย
ปิดตาแท้
โหวตนะโหวต
เอาโหวต
ใครให้พี่มีนผ่านยกมือขึ้นครับ
ผ่านครับสุดท้ายผ่านครับ
ร้องเพลงกัน
ปิดตา
รู้ได้ไงวะ
อ่านหนังสือเล่มไหน
โชคชนวกวน
โชคโชนลงผล
ไม่เหมือนคำที่พูดมา
ใจคนเรายากเป็นยังไง
โอ้เฮียร้องไม่เป็นก็ไม่ต้องร้องไอ้
เฮ้ยมึงคุยหน่อยว่าคนเปิดตา
เอาไง
ที่ปิดตาที่พูดป๋ออะไร
ฟังเพลงอยู่
เฮ้ยแต่ขอไอ้ดิวใกล้เคียงนะ
โหวตครับ
อันเนี้ยกูไม่ชอบอ่ะอันเนี้ย
ไม่ผ่านอันนึง
สามอันเนี้ยสวย
ไม่ผ่านอันนึงเหมือนกันกูเลย
ว่ากลางไม่สวย
ใครคิดว่าสวอนผ่านมายกมือครับผม
งั้นพี่ตะวันไม่ได้คะแนนครับหลับตา
โดนน้องบนถอดเสื้อในไปไม่ใช่
เอาธรรมดาพอ
ไอ้เหี้ย
แม่เขาด่าเอาโอ้โหปิดไฟใส่ก้อนแล้วนอนกัน พี่อยู่ข้างล่างกับน้องอยู่ข้างบน
มึงบอกพอแล้วทำไมล่ะไอ้เหี้ย
แล้วมีเพลงนะปิดไฟใส่ก้อนพอเข้าห้องนอนกับเมียแก่ผ้า ปัดไปให้แข็งกระโดดเข้าแทงเมียร้องจึกอา
ติงนางนางตามนิ่งมา
จะกับโปกเองเป็นละปิงพิฆาตเอาโอ้ยได้แม่นะควายละกันควายกันอะไรมาอะไรอะไรใจ
อมฟักอมทรายอมเจดี
อมมี สะดุ้งกันหมดอะทั้งวัดตอนเนี้ย
อันนี้เหลือใคร
ไอ้อุ้นก็ปิดตา
ปิด
โอ้ยให้เขาหนึ่งเพลง
มึงไม่เข้าแก๊งไว้
เฮ้ยเข้าหนึ่งเพลง
กูให้จังหวะอยู่นี่เคาะโต๊ะ
อ๋อ มาเราร้องอีกสักเพลงกันไหม
ได้คนละคำดีกว่า
ตินสุดกัน ใหม่
ว่า
ชาตินี้ชาติไหน เท่า ก็
สา
แก่
ใจ
ทราบ ว่า
ข้าวซื้อ
โบราณ
เขาว่า บัน
ชา
ดาช้าง
เฮ้ย
อ่า
อุ้ยสวยมาก
สวยจริง
เฮ้ยดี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 
สวยนะสวยนะ
สวย
ผ่าน
พี่ผ่าน
ได้ของกู
ได้3 คะแนน
โอ้เพียง3คะแนน
โอเคส่งต่อเลย
เอาโหวตเลยดีกว่าแล้วกันใครโหวตนิ้วผ่านยกมือ
ไม่มีมึงคนเดียวพี่บอก
ไซส์ไม่เท่ากัน
ไม่ผ่าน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  อ่ะมึงให้กล้องดู
ไม่ได้
เกี่ยวกับ power bank นี่
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้กูเข้าวงโอเปร่าด้วยคนเดียว
ไม่เอาแล้วเอาแล้ว
เขาเลิกร้องกันแล้ว
เย้
นี่อันนี้อันนี้อันนี้
โอ้โหสวยสวยสวยจริง
ยอม
เอ๊
เหมือนเนยเลยเหมือนเนยเลย
นี่สวยจริง
สวยไหม
เออพี่ทำอะไรได้ดีนะอ้าว
ดูเราดูดิ
เดี๋ยวอองตองจะลงมาให้เราว่าใครได้กี่คะแนนกันบ้าง
เลยกันเดียว
เมื่อกี้อยากเข้าโอโมเวลานั้นกูให้หนึ่งเพลง
ให้ร้องด้วยกัน
เอาออกมาเลยออกมาเลยให้โอกาสแล้วไม่ยอมร้อง
กูถามกติกาอยู่
ไม่มีกติกาแค่ร้องเพลงยากไหน
มาโอเคหนูมาบอกคะแนนดีกว่าเอาตั้งแต่คนที่ได้เยอะที่สุดเลยนะเพราะว่าคนที่ได้น้อยที่สุดจะโดนลงโทษคนเดียว
รู้แล้วล่ะ
คนที่ได้เยอะที่สุดนะคะทำไปได้14คะแนนก็คือ พี่สบาย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไอ้ไงวะ
ต่อมานะคะที่2ได้ไป13คะแนนก็คือพี่อ้าม
ขอบคุณขอบคุณ
คุณอย่างนี้นะ3คะแนนเลยเหรอ
ขอบคุณขอบคุณทำไมถึงวิ่งระเบิดอัดบ้านแม่งนี่สัตว์
ระเบิดไหนระเบิดขอดูระเบิดดินี่โอ้กูไม่กลัวหรอกระเบิดนี่
ต่อไปนะคะเป็นที่3ได้ไป11คะแนนก็คือพี่มี
โอ้โห นี่เขาประมาณนี้แหละ
ใช่ไม่เสียที่เรียนมา ชมนี่ชมนะเนี่ย
จะต้องมีคอมเมนต์ตามมาตลอด
เสียงเจ้าเสียงเหนื่อย
ต้องคอยสอน
พ่อเป็นปลาสอนอีก
เขามีแต่ปลาเซล
ต่อมานะคะ10คะแนนก็คือพี่อุดดี้
โอ้โห เป็นปกติของกูอยู่แล้วประมาณนี้
ใช่เก่งเก่งก็อยู่มหาลัยเดียวกัน ใช่ไหมล่ะ
ไปแยกกับสุนารีเหรอ
เฮ้ยแสดงว่าเหลือ2คนแล้ว
เหลือ3คนค่ะ
อ๋ออีกคนหนึ่งมา
ต่อมานะคะ9คะแนนคือพี่ปกป้อง
อ๋อรอแล้วก้าวหน้าก้าวไกล
ใช่ใช่จะเป็นก้าว
อยู่ใกล้กับพี่วุฒิไงเรียนด้วยกัน
ทีนี้เอาคนแพ้เลย
เอาคนแพ้เลยได้คะแนนแค่2คะแนน
มา
คือพี่
เอาพูดดิ
พูดดิ
พูดเลย
เอาเลยบอกตัวเองว่าเป็นยังไง
พูดเลยพูดเลยนาดิฟนั่งนี้มาลงโทษ
โอเคครับ
ดิฟลงโทษนะครับผมบทลงโทษขอบทลงโทษ
โอ้ย
เขียวมะระขี้นกหนึ่งลูก
แล้วเป็นมะระขี้นกยัดไส้ขี้นกไปด้วย
ใช่เป็นขี้นกนกพิราบนกพิราบที่เด็กป๊อปคอร์นเยอะๆ
อะไรวะนะ
เหรอ อะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวทีไม่เคยไปว่ะ
หนึ่งลูกเคี้ยวให้ดังกรอบถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
ไม่
อะไร
เคี้ยวดัง
ออกไป มึงถามน้องเขาด้วยน้องเขาบางคนไม่รู้จักไหม
โอเคมา
เคี้ยวดิเคี้ยวดิเคี้ยวดิอย่าคาย
เคี้ยวเรื่อยๆดิเคี้ยว
ผมเกิน
เฮ้ยมันเป็นยามันเป็นยา
ไหนอธิบายได้ขมยังไงคนไม่เข้าใจขมแบบยาไหมแบบยาพาราไหม
มันไม่ขมขนาดนั้นมันเป็นขมเขียวเหม็นมันขมเขียวๆอ่ะกลับมาพอแค่น้ำพริกเนี่ยโอเคเลย
อร่อยเลยใช่ไหม
ถ้าน้ำพริกนะ
โอ้ยมันชอบกินผักอยู่แล้วไง ถือว่าดีไปอ่ะโหวตให้ดิวกินอีก3ลูก
พ่อทุกคน พ่อทุกคนป่วย
อุ้ยไม่ตายดิ
ไม่ตายทรมาน
ให้ป่วยพอ
อันนี้จะดาทรมาน
กินยาพาราสองเม็ดหาย เลือดแรง
เอาแต่มือดิว
โอเคอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์โอฮาน่าด้วยถ้าชอบคลิปแบบนี้นะ ใน TikTok ก็มีโอฮาน่าก๊อปปี้แล้วก็จักรวาลโอฮาน่าอีกมากมายส่วนเสื้อสวยๆก็ไปหาซื้อได้ที่โอฮาน่าช็อป
เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมถามว่าจะมีรายการหนึ่งเนี่ยจะมีกี่วีครับ รายการของเราอะมันเป็นอย่างนี้แหละเป็นคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์ไปเลยแสดงว่าครีเอทีฟของเราทำงานหนักนะครับผมในการคิดแต่อันหนึงมาแต่ถ้าเกิดชอบกดไลค์ให้ได้เยอะเราคาดไว้ว่าไปชอบคอนเทนต์ไหนอะคุณตามกลับไปดูก่อนเลยคอนเทนต์เก่าๆแล้วลองกดไลค์ให้ถึงแสนไลค์กันถ้าอันไหนเรากลับไปดูแล้วว่าเฮ้ยแสนไลค์อาจจะมี V2 V3
แล้ว V2 V3 เนี่ยอาจจะมีแขกรับเชิญด้วยนะครับ
ถูกเพราะวันนี้มันพัฒนาและกลายเป็น collab มาแล้วจะเห็นพวกเราจะไปโผล่ตามช่องต่างๆเยอะมากมายนะครับผมอยากให้ช่องอื่นมาโผล่ของเราบ้างก็ลองเม้นบอกดูโอเคขอบคุณมากที่ติดตามคลิปนี้นะครับสวัสดีโอน่าค่ะลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่อยากรู้ว่าพี่ดิวมีภาวะเอนไซม์ G6PD หรือเปล่า
คืออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าไม่ควรรับประทานเมล็ดมะระเพราะอาจเสี่ยงให้เกิดผลข้างเคียงต่อสุขภาพเช่นโรคโลหิตจางปวดศีรษะท้องร่วงมีไข้และอาจโคม่าในบางราย
เดี๋ยวเราจะบอกคลิปหน้า
วันนี้จะโคม่าหรือไม่